ไปแอบเสริมครับมาเรียบร้อยครับผมนะสำหรับชาจิลี่ครับผมนั้นยังไงก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม f อฟซีออไลน์ครับผมนะวันนี้อยู่กับทีม 300X ปายเจ็นมลครับคลิปทีท่แล้วเนี่ยเราเหลือตังอยู่ประมาณ2.4ลจล้านถ้าผมจำไม่ผิดทุกคนครับก็เลยมีการสั่งเวยกางรุกไปเอ้ยไม่ใช่การลุกอะบอกว่าเป็นกลางรับนะฮะสั่งเวยไอตัวคิมมิตไปครับประมาณ2 0 0แสนเกือบ3 0 0แสนได้ด้วยครับรีบขายกิมมิตปุ๊บเอาตังมารวมกันครับและได้มาเป็นชาเกิรี่ตัวนี้ครับแต่ถามว่าเก่งไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นทุกคนครับแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับราคาตอนนี้มันเกือบจะ3ล้าน ผมก็รู้สึกว่าเออดีละล่ะที่แบบรีบซื้อนะฮะอ่าแต่ประมาณนี้ครับผมนะสำหรับไอตัวชา์กลี่นะครับก็พอเล่นได้รุวนครับลูกปั่นลูกอะไรก็ถือว่าค่อนข้างโกงอยู่นะแต่รู้สึกว่ามันจะช้าปีนิดนึงนะครับแต่ภาพรวมก็ถือว่าแฮปปี้ครับสำหรับตัวนี้ครับส่วนวันนี้ครับผมนะถ้าเป็นไปได้เราจะมาเสริมบวก8อีกสักหนึ่งตัวทุกคนครับตัวนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูว่าเป็นตัวอะไรทุกคนครับผมสองจิตสองใจระหว่างโลท่ามาทิวต์แล้วก็ไอตัวบาสเซียนชไวส์ส2ตเบ ไม่แน่ใจว่าตังเอ็มของเราเนี่ยจะพอหรือเปล่าไอตัวมัตชุวุตเนี่ยผมคิดว่าได้เว้ยแต่ไอตัวบาสเซียนเนี่ยห้าแสนครับตอนนี้มีคนขายอยู่5้าแสนนะครับโหราคาค่อนข้างสูงอยู่นะถ้าเป็นไม่ได้ขอสัก5้าแสนท่วนได้ไหมคุณผู้ชมดูจากกราฟเนี่ยมันเพิ่งจะเด้งขึ้นไปเองนะครับล่าสุดเนี่ยราคาตั้งแต่หลายตัวเนี่ยมีการย่อลงมาเพราะว่าโกลเด้นสปินเข้ามา แต่เราก็ไม่ได้สุ่มไม่ได้อะไรครับก็ช่างมันทุกคนครับเราก็นั่งดูตาปิดๆไปนะฮะไอตัวนี้ผมจะเติมแค่พาร์ทแล้วก็โปรโมชั่นแลกเชล คุณผู้ชมเชื่อไหมจนถึงตอนนี้ที่ผมนั่งรอมาเนี่ยตั้งหลายวันเป็น1 0บๆวันเนี่ยแลกเชลใหม่ยังไม่มาครับวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยวันที่5เดือน5ตอนแรกก็พยายามคิดเข้าว้าตัวเองว่าเฮ้ยวันที่5เดือน5เนี่ยต้องมีแพ็คต้องมีอะไรต้องมีแลกเชลแน่นอนปรากฏว่าไม่มีสักอย่างคุณผู้ชมก็เดี๋ยวมาดูช่วงสายๆหน่อยครับเพราะาตอนนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยตีสี่คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่ามันมีแบบเข้ามาช่วงสายๆหรือเย็นๆก่อนผมตัดคลิปเนี่ยถ้ามันมาปุ๊บเดี๋ยวผมอาจจะมาอัดแถมให้ละกันทครบ มาครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันคุณผู้ชมครับหลักๆก,ก็ของดองล้วนๆคุณผู้ชมนะเป็นการเติมพาร์ทอู้เงินครับอู้สองันห้านคุณผู้ชมปกติจะได้แค่ประมาณ1มื่นเครับรอบนี้สอ0 0มื่นห้าที่จริงไอดีนี้ผมเหลือสตาร์พออยู่ประมาณ50,000นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเปิดแบบเดี๋ยวดูก่อนนะว่าตังพอหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าตังไม่พอเนี่ยเดี๋ยวเรามาใช้แพ็กสตาร์พอยต์เป็นซีรีส์ทีม 300xPa พาร์แล้วก็ X อ็กโปรโมชันแลกเชลที่2 EP ครับ e ี EP เนี้ย EP ที่2องคุณผู้ชมครับแต่ยังไม่มีแลกเชลเลยอ่ะนะครับหลังๆมันไม่ค่อยเอาเข้ามาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจคุณผู้ชมนะครับแต่เราไม่ค่อยเห็นแลกเชลปะหลังหลังเนะเห็นแค่ประมาณในพวกแบบเติมคูณ2อะไรเงี้ยก็ภาวนานะฮะภาวนาให้แบบช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายรอเจมตื่นก่อนนะครับภาวนาให้เขาแบบเอาเข้ามาหน่อยเราจะได้มีการ์ดมันลุ้นหน่อยนะคร มาที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับมีเงินเอ้ยเงินเยอะอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมอ่ะอุ้ยฝนตกหรือเปล่าวุ้ยเหมือนจะฝนตกแล้วคุณผู้ชมมาดู BP ก็ผม BP มี143ีชิ้นคุณผู้ชมครับหลักๆน่าจะประมาณไม่เกิน3 0 0แสนแต่ผมคิดว่าน่าจะพออยู่การ์ดก็ถือว่าค่อนข้างเยอะครับหรือถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าไปซื้อสตาร์พอยห้าหมื่นอ่ะผมว่าน่าจะพอนะครับนี่ฮะฝนตกไม่พอเหมือนหมาจะเห่าด้วย อะไรครับเนี่ยเนี่ยะตีสีเนี่ยทำไมเสียงมันดังได้ขนาดนี้วะเนี่ยไปอ่ะตังของเราเนี่ยได้มา2องแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันไมถือว่าไม่ได้แย่ทุกคนครับเดี๋ยวมาอรอลุนการ์ดทีเดียวครับส่วนการ์ดที่โหเรียกได้ว่าเหลือแหล่ทุกคนครับเกิน150่บไปแน่นอนครับแต่หลักๆเนี่ยอย่างใบเนี่ยมันใบแบบไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่เนาะมันให้มาเยอะทุกคนครับอ่ะหลักๆก็จะหนัก,กไอ้พวกนี้แหละทุกคนครับเอามาเดี๋ยวผมขอญาตแยกไอ้พวกการ์ดที่มันได้ลุ้นก่อนขอเบิ่มๆหน่อยคุณผู้ชมครับไปเสริมทัหน่อยเร็ว หลักหมื่นมาอยู่บวกบวกสเจอหลาดหมื่นเจ็ดคุณผู้ชมอู้แต่เป็นแสนอยู่นะเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ1นึ0 0 0สนสองหมื่นันจาก140บใบแรกครับ20บใบตรงนี้แหละทุกคนครับจะตัดสินว่าเราจะได้เสริมบาสเตียนหรือว่าเราจะได้เสริมแค่ไอตัวมัตเชอุสดน,นะครับใจผมก็อยากจะไปบาสเตียนมันจะได้แบบเก่งไปเลยเงี้ยจะได้แบบมาไล่เก็บทีละตำแหน่งทีละตำแหน่งเราค่อยแบบขยับขยายไปแบบตัวเบิ่มๆนะครับ มาผู้ชมครับชอบใจผมฝากกดไลค์ติดตามช anel แน็ t ชีวิตหน่อยครับเสริมทับเสร็จผมจะได้ไปแตะแรงจริงจริงจังๆสักทีครับแชนร์จอร์ยังไม่ได้ขึ้นคุณผู้ชมโอ้โหไม่ไฟบวก5ต่อเรทสอหมื่นนี่แค่ย,ยังถูกเลยนี่มันถูกไปป่ะวะแสนสามผู้ชมครับไม่ถึงสามแสนน่ะผมดองมาเยอะอยู่นะคุณผู้ชมครับ ถ้าจะไม่ผิดเนะเกือบ2สัปดาห์หรือไม่อาจจะ2สัปดาห์ก็ได้คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเทขายกันครับมีทั้งหมด163หตัวเ๋ยผมปล่อยราคาปกติแล้วกันคุณผู้ชมครับยังไงอาจจะต้องรอมันขายออกอะ่ะโอ้โหนี่ครับได้อีกสองแสนถ้าเกิดว่าหักผสค์าษีก็สี่แสนอาจจะมีไว้แต่แบบถึงห้าแสนไหมน,นี้ไม่รู้นะคุณผู้ชมอ่ะผมเทมาก่อนครับสําหรับห้าสิบตัวแรกอย่างที่บอกอะ่ะถ้าเกิดว่ามันไม่พอจริงแล้วแบบถ้ามันจะได้จริงนะ ผมอาจจะต้องไปซื้อแพ็คสตาร์พอยต์ไว้คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจะได้ลุนการ์ดด้วยผมจะได้แบบได้ตังมาเสริมทับด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะให้มันมีแบบมีตัวหน่อยครับถึงวันนี้เราจะเสริมกลางลุกอยากไอตัวชากิลี่ไปแนะแต่คือมันเป็นการเสริมอรอบไงกลัวคุณผู้ชมแบบไม่ได้อินอะไรเงี้ยนะครับอามะนะครับได้ท่วไหนพยาั้นไปก่อนครับถ้าเกิดว่าไม่พอจริงๆหรือว่ามันขาดจริงๆเนี่ยสตาร์พอยต์จะเยียวยาทุกอย่างคุณผู้ชมครับคนนี้เขาปล่อยราคาต่ำา477ว่ะ ถ้า477เนี่ยเราต้องขาดอีกประมาณเราขาดประมาณ200,000 205คุณผู้ชมครับ205ถ้าเกิดว่าได้หมดเนี่ยก็มีโอกาสครับเพราะเมื่อกี้เราขายไป204ครับถ้าเกิดว่ารอไอ้พวกเนี้ยขายออกหมดนะอาจจะได้คุณผู้ชมไม่ก็อาจจะต้องเทสักตัวที่แบบไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยเพราะอย่างที่เราจะขายก็คือ,อ,อโอ้โเบียร์แต่มันผูกนะแต่ขายได้คุณผู้ชมครับ102ะไรเงี้ย ป่าต่ำอะไรเงี้ย few moments later. ยังเหลือหลายตัวที่ยังขายไม่ออกคุณผู้ชมครับทำยังไงดีอะตอนนี้มันตีห้าครับคุณผู้ชมผมก็เข้าใจายอยู่นะ,จะใจผมรอก็ผมกลัวมันจะไปยังเลยคุณผู้ชมน <S <S เดี๋ยวรับตังค์มาก่อนครับเดี๋ยวจะได้รู้ว่าเราขาดเท่าไหร่แล้วกันคุณผู้ชมครับอ่าสักสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวยัดยัดไปก่อนนะตัวไหนยัดได้คุณผู้ชมไอพวกสองหมื่นเดี๋ยวผมยัดให้หมดเลยแล้วกันครับอาจจะจบที่การใช้สตาร์พอยต์ผมดูส่งแล้ว 82,400ตรงนี้ครับผู้ชมครับรับมาผมมีอยู่ส0,000 0โอ้โหกว่าจะออกผู้ชมครับทำไงดีไม่ได้อธิบายละดันมาอัดคลิปอะไรตี4ตี5้านะผู้ชมนะเออผมนี่ก็แปกคนเหมือนกันนะแต่ช่วงประมาณสัก6กโมงหโมงครึ่งเนี่ยมันจะขายไวนะคุณผู้ชมครับจะบอกว่าขายไม่ออกมันก็ออกรัวๆอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมดูดิคนเขาก็เล่นนะฮะเวลาเนี้ยตีสี่ตีห้านะคุณผู้ชมเออ เอามาเดี๋ยวไปเปิดก่อนครับผมขาดตังอยู่ประมาณแสนเท่าไหร่อ่ะแสนห้าป่ะขอเปิดได้ตัวหลักแสนตัวเดียวทุกอย่างจบคุณผู้ชมถ้าไฟมาทุกอย่างจบนะครับก็ถือว่าอย่างน้อยคลิปนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นแพ็คเห็นอะไรหน่อยนะฮะุกวนครับไม่งั้นเดี๋ยวดูแค่ของดองมันก็จะน่าเบื่อจนเกินไปด้วยนะครับถ้าหนึ่งแสนออกผมได้ซื้อเลยครับมาดูซิไฟโอเคไฟซียูด้วยฮอลแลนด์โอ้เซ็นเตอร์แบ็คเหรอ แมนซิตี้อาคันจีไม่ใช่อาเก้แสนแปดก็ยังดีครับนาธานอาเก้หรือว่าพี่เอกของเรานั่นเองครับ1นึ 108, 000, 000, 000, ่0แสเอมครับมีคนตั้งรับแต่ราคาต่ำครับคุณผู้ชมครับให้ดีปาะวะผมใจดีแล้วกันนะแลกกับต่ำตัวที่ผมได้นะสลับบาสเตียนครับอ่ใครดักไว้ขอแสดงความดีใจด้วยครับให้ไปเลยครับทุกคครับแล้วก็อ่าสัก2ี่สิ ปึ่งมาคุณผู้ชมครับนี่ครับ518อย่างนี้จบคุณผู้ชมครับยังอยู่ด้วยโอเคแล้วก็ซื้อมาเลยคุณผู้ชมครับน <c oughs> ึกว่าจะไม่ได้เลยครับถ้าอย่างเนี้ยบาสเซียนก็ไม่ได้ใช้ไอ้ไม่ใช่บาสเซียนไอ้ตัวมัจเจวุดก็ไม่ได้ใช้นะครับ <c oughs> ปึ่งมาเรียบร้อยครับ F p พเหลือ4คุณผู้ชมครับแล้วก็ไอ้ตัวหก8ของเราเนี่ยจะมี1 2 3 4 5 6้าและ7และ8ปอะ เรียกได้ว่าใกล้จะฟูลเต็มทีแล้วครับสำหรับทีมของเรา14.5ล,ล้านสำหรับมาเยนแมนิคของเราครับหลักๆเราจะขาดแค่เซนเตอร์แล้วก็ผู้รักษาประตูเว้ยคุณผู้ชมครับประตูนี่จริงเนี่ยผมจะซื้อเป็นบวกแปดก็ได้นะอูไรส์เนี่ยมันก็ไม่ได้แพงมากเนี่ยนะครับรเผยคลิปต่อไปไม่ก็รอตั้งแต่ขายออกเผอแม่งได้ด้วยด้วยนะสำหรับอูไรส์นะครับมา,มาติกมาก่อนเผื่อแบบเราจะทําเป็นฟูลบวกแปดอะไรเงี้ยเราค่อยขยับขยายนะ ไอพวกน้อยเออเดี๋ยวเก็บไว้ท้ายๆเลยแล้วกันคุณผู้ชมแบ็กซ้ายที่จริงก็โอเคแล้วนะไอตัวเดวี่ที่ผมใช้ก็โอเคส่วนถ้าเกิดว่าเราจะพอเสริมได้ก่อนเนี่ยก็จะมีปาวานะครับแล้วก็มีคิมินเจคิมินเจน่าจะปีเก่งน่าจะไม่ค่อยหมีไว้คุณผู้ชมนะครับผมขอส่องๆหนะ่อยเนีคิมินเจหรือว่าคิมินเจนะผมติดคิมินเจวะนะครับไปฟังนักภาคเขาภาคมาแล้วก็ติดมาเลยนะฮะทุกคนครับเมืนะ่อก่อนก็เรียกคิมินเจนั่นแหละนะครับแต่เหมือนซัมเนียเขาเท่ไงโอ้ปีนี้6ล้านบ้าหรือเปล่า ปีนี้ก็4ล้านเหรอหรือว่าเราต้องหากองหลังใหม่วะเนี่ยคือผมจะเสริมแบบไอ้ตัวหลักล้านก่อนเดี๋ยวค่อยขยับขยายนะทุกคนครับอยากให้มันเป็นฟูลบวกแปดให้แบบให้มันเล่นได้ก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยขยับขยายมีปาวาดาริลบินเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับลูซิโอก็ถือว่าเป็นช้อยที่ดีเอาตัวนี้แล้วกันเยอเกนโคลเลอร์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมมามาก่อนตัวที่ผมค่อนข้างชอบนะที่จริงซูเล่ปีนี้ก็เล่นได้ทุกคนครับล้านเจ็ด คือปีนี้มันก็ไม่ได้ถือว่าช้าขนาดนั้นคุณผู้ชมครับอ่ะนี่ครับสเตตประมาณนี้ฮะถ้าเกิดว่าเราเอามาเล่นอ่ะผมว่าเล่นได้นะครับแล้วค่อยมีการแบบขยายในอนาคตอย่างเงี้ยผมว่าได้อีกเวก็คือปาวาคุณผู้ชมครับจากที่ผมมาร์กมาเนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้เลือกสัก2ตัวนะสำหรับเซนเตอร์ก็เดี๋ยวผมเก็บปาวาไว้ใช้ก็ได้นูครับอีก1ตัวเนี่ยผมเอาเป็นเยร์เกนโคเลอร์ก็ได้นะครับซูเล่ก็เดี๋ยวติ๊กเอาไว้ก่อนครับหลักๆเดี๋ยวเสิร์ฟมีก2ตัวในคลิปต่อๆไปแล้วกันผู้ชม นะครับก็จะมีไอตัวโคลเลอร์ตรงนี้ก็คมๆสัก2ล้านก็ได้ตัวนี้อีกประมาณล้านห้าทุกคนครับผมนะก็รวมกันเป็นประมาณ3ล้านห้านะครับประตูเป็น3ล้านหกโอเคนะครับคือถ้าเกิดว่าเรามี4ล้านอะ่ะเราจะทําให้เซตนี้กลายเป็นบวก8ได้เลยนะครับผมก็วังว่าคุณผู้ชมจะแฮปปี้ครับผมนะสำหรับคลิปนี้นครับแล้วก็ได้เซตนี้มาผมน่าจะลงแรงสบายๆแล้วเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ไต่ขึ้นชาเลนเจอร์เลยครับถ้าจะไม่ผิดน่าจะอยู่สักประมาณโบว์คตสองมั้งไม่สองปาสาประมาณนี้ผมตไมต่ไม่กี่เกมนะครับ อะด้วเซตนี้มาผมคิดว่าน่าจะเล่นง่ายละคุณผู้ชมครับแล้วคุณผู้ชมก็น่าจะได้เห็นไฮไลท์ในการไต่แรงนะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะฮะว่าแรงอะไรอ่ะเวอร์สองโอเคนะครับเล่นไป12เกมเองนะเพิ่งกดไปไม่ได้เยอะครับคุณผู้ชมผมลืมตัวที่สําคัญขนาดนี้ไปได้ยังไงคุณผู้ชมครับอ่านี่นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูก่อนครับนี่ฮะไอตัว p v i l l a g e ผมลืมรับเออตอนแรกว่าจะมาเปิดในคลิปจนสุดท้ายคือแบบจบไปแล้วอ่ะคือแบบขายตั้งตัวขายนักเตะคือแทบหมดละ ลืมรับการ์ดใบนี้มาเปิดโอ้โหเจริญมาครับเดี๋ยวแถมๆเป็นทิ้งท้ายแล้วกันนะคุณผู้ชมครับามารับมาเราได้ตัง 50, ห้าหมื่นด้วยนะคุณผู้ชมตรงนี้ครับอ้ไม่งั้นผมแบบไม่ต้องไปใช้สตาร์พอร์ก็ได้คุณผู้ชมนะทิ้งท้ายของจริงกับใบนี้คุณผู้ชมไปค,ครับโอ้โหลืมไนดะ้ยังไงครับเนี่ยมาคุณผู้ชมครับบวกแปดบวกแปดบวกแปดโอ้โหเรียบร้อย โอ้โหแล้วแม่งกุลลิศถ้าแปดได้สี่ห้าแสนคุณเอ้ยเนี่ยกลายเป็นไม่สุดเลยคุณผู้ชมทีนี้ปล่อยไปเจ็ดหมื่นเจ็ดครับผมตอนนี้ผมมีอยู่แสนห้าใช่ไหมครับเดี๋ยวผมตั้งรับประตูนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคุณผู้ชมไปรับชมไฮไลท์นะเดี๋ยวผมตั้งรับประตูเสร็จปุ๊บก็น่าจะแยกย้ายแล้วะคุณผู้ชมเอามาเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีไอตัวสเวนอูไรส์เป็นบวกแปดจากนั้นเดี๋ยวค่อยมาไล่เก็บนะฮะสลับกองหลังที่เรามาร์คมาร์คกันไว้คุณผู้ชม You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different and you must be. It's impossible, it's not probable, you're responsible, Too many obstacles, you gotta stop it though, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as you're long never as you're dreaming. there's no way that you make it. Never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or oh, will you fucking fight back? No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing. Don't give it to you straight, man. There's too many others, and you're not that great, man. Stop what you say saying, stop what you're making. Everybody here knows that you're just Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds. Talking out loud, so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more. Speak out, it's never gonna make it. There's no way that you make it. you're never gonna make it are you just gonna take that make them take it all back. don't tell me you believe that are you just gonna take that Or will you fucking fight back